ตอนนี้นะคะเราจะมาที่โรงแรมคาลตันนะคะ rooftop ที่ใหม่ที่สุดในเมืองไทยนะคะ ตอนนี้ในกรุงเทพตอนนี้แบบได้กลิ่นใหม่อ่ะยังได้กลิ่นใหม่อยู่เลย เราไปดูกันสิว่าที่ใหม่เป็นยังไง33 แล้วก็เดินขึ้นชั้นบนอีกชั้นหนึ่งเป็น34 นะคะอันนี้คือทางเข้า วันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่ Cooling Tower โรงแรมคาลตันสุขุมวิทเป็นโรงแรมที่เพิ่งเปิดใหม่สดๆร้อนๆปีนี้เลยค่ะ เมื่อตอนต้นปีเปิดมาเสร็จแล้วก็โดนพิษโควิดเข้าไป แต่ว่าร้านอาหารที่เป็น rooftop อยู่ข้างบนนี้ชื่อร้าน Cooling Tower นะ เพิ่งเปิดมาได้ 2 อาทิตย์เมื่อวันที่ 21 สิงหาคมที่ผ่านมานั่นเองนะคะ อาหารเขาก็จะมีทั้งแบบ ทั้งค็อกเทลทั้ง drink แล้วก็มีทั้งอาหาร ด้วยนะคะ มี Happy Hour ตั้งแต่ 5 โมงเย็นถึง 1 ทุ่มครึ่ง Buy one get one free แล้วก็อาหารที่เราสั่งวันนี้ไฮไลท์ของเขามี mussel นะคะ mussel หอย
White wine sauce
ไว้ไวซอสนะคะ หอยแมลงภู่ก็อันนี้เป็น Parma ham พิซซ่า แล้วก็อันนี้เป็นสลัดนะคะ แล้วอันนี้เป็น Nacho แล้วเราก็สั่งเป็นตัว fries เป็น truffle oil นะคะ วิวดีมากเลย เรานั่งติดริมตรงนี้นะคะ เห็นถนน วิวกรุงเทพ โอ้โห ชอบ rooftop ที่นี่อย่างหนึ่งพอมาถึง rooftop บางที่ลมไม่ค่อยมีหรือวันนี้ทับมาแล้วอากาศดีไม่รู้ ลมเย็นเย็นนะคะ เป็นลมเป็นมุมที่เขาเลือกได้ลมโกรกข้างบน นี่ และก็ มุมสุขุมวิท ถนนสุขุมวิทนั่นเองนะคะ ตัวของบาร์เองก็อยู่ทางนี้ นั่งชิลๆนะคะ มีมุมทางนั้นก็จะติด ถนนอีกหนึ่งด้าน นะคะ แล้วก็ดีไซน์ของเขาก็จะเป็นโค้งๆไปทางด้านบน อาจจะมืดซะหน่อยวันนี้ไม่ได้มา เร็วตอนพระอาทิตย์ตกดินนะคะ นี่บาร์ในส่วนของบาร์ ในส่วนของที่นั่งก็จะมี 3 โซนหลักๆนะคะ โซนหน้าบาร์ โซนโต๊ะสูงตรงกลางทางเดิน และโซฟาติดริมกระจกค่ะ
Rooftop อันนี้นะครับจะมีข้อดีอย่างถ้าฝนตกเนี่ยไม่ต้องกลัวเพราะเขามีหลังคาแบบเลื่อนปิดได้ จากข้างบนแล้วก็มีกันข้างๆไม่ให้ฝนสาดอะไร ฝนตกก็ได้ ฝนตกก็นั่งได้
ไม่ให้สาดเข้าไปข้างในที่คนเขานั่งอยู่ตรงนี้ แต่ว่าตรงที่เรานั่งอยู่น่าจะไม่ได้นะคะ
น่าจะไม่ได้ โล่ง
เปียกค่ะ วิวจากข้างที่เรานั่งอยู่ข้างบนมืดตืดตือนี่ มีดาวหนึ่งดวง แต่ว่า เขาบอกว่าตรงนี้เป็นวิวที่ดีที่สุดเลย เพราะว่านี่เห็นไหม วิวสวย เป็นวิวที่ดีที่สุดของ rooftop อันนี้ ตอนนี้เราเริ่มทานข้าวกันเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่คะ
สองทุ่มจะครึ่งแล้วครับ
สองทุ่มครึ่งหมดเวลา happy hour แล้ว แต่ว่าประเด็นคือ
สั่งล่วงหน้า
<laughs> สั่งไว้ล่วงหน้าได้ แต่ประเด็นคืออะไรรู้ไหม ประเด็นคือ คนที่เขานั่งอยู่ตรงขอบๆอะค่ะ ถ้าเราไม่ได้จองเอาไว้อะเขาเริ่มทยอยลงไปทานข้าวข้างล่างแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าสมมติใครที่แบบได้ที่ไม่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็จะ move ไปนั่งตรงริมๆที่มันเห็นวิวได้ สวยสวยชิลมีลมชอบที่มันมีลม เราลงมาแล้วเราจะกลับ นี่เรากดลิฟต์มาที่ชั้น 34 ไม่ใช่ เราต้องกดลิฟต์มาที่ชั้น 33 Carlton Club Lounge อย่าลืมนะคะ 5 โมงเย็นถึง 1 ทุ่มครึ่ง คือ Happy Hour กิน buy one get one free อย่าลืมมานะคะ แล้วไว้เรามากันอีก ต้องมา อยากให้มา